หวัดทางภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีน้ำท่วมสูงหลายครอบครัวต้องทิ้งบ้านเลยนะคะอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวและตอนนี้ยังต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารและข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นด้วยไปดูที่อ่างทองกันก่อนนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้ยังคงวิกฤตอยู่อาสาสมัครต่างระดมทีมจากทั่วประเทศร่วมกับสมาคมกู้ภัยก็ไปช่วยกันตั้งจุดประกอบอาหารที่บริเวณวัดโพราชในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ตอนนี้เดือดร้อนจากน้ำท่วมนะคะเพราะว่ามีหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอโพทองและอำเภอไชโยบางจุดต้องบอกว่าระดับน้ำยังท่วมสูงกว่า2เมตร
ครับ
และพบว่ามีสุนัขหลายตัวคุณผู้ชมดูนะคะติดอยู่บนเกาะกลางแบบนี้ค่ะคือเป็นดินโผล่มากลางน้ำแบบนี้และอยู่ในอาการหิวโหยเจ้าหน้าที่ก็เลยได้นำอาหารไปให้กับสุนัขเหล่านี้ได้กินกันด้วยนะคะเนี่ยพอเห็นคนมาก็รีบวิ่งตามเลยเพราะว่าตัวเองไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
ครับ
จะกลับบ้านก็ไม่ได้ไม่มีบ้านให้อยู่นะคะ
อืม
สำหรับเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทเช้านี้ลดการระบายน้ำลงต่อเนื่องอยู่ที่ 2,410 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำที่สถานีชลมาศ C7A หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองอยู่ที่ 9 เมตร 10 เซนติเมตรจากระดับทะเลปานกลางน้ำไหลผ่าน 2,466 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่แม่น้ำน้อยนะคะตอนนี้ปริมาณน้ำที่ประตูระบายน้ำยางมณีไปกระทบในพื้นที่ 6 อำเภอของจังหวัดอ่างทองได้แก่ที่อำเภอไชโยอำเภอเมืองอำเภอป่าโมกรวมถึงลุ่มแม่น้ำน้อยในอำเภอโพทองอำเภอแสวงหาและอำเภอวิเศษชัยชาญบ้านเรือนโดนน้ำท่วมไปแล้ว 50 ตำบล 299 หมู่บ้าน 22,125 หลังค่ะ ขณะที่จังหวัดมหาสารคามในอำเภอโกสุมพิสัยนะคะชาวบ้านก็ต้องโดนน้ำท่วมแบบนี้เขาบอกว่าเป็นแม่น้ำชีที่เอ่อล้นมาเกือบ2 สัปดาห์แล้วที่บ้านโนนนกหอบ้านโนนสุวรรณนะคะชาวบ้าน250 ครัวเรือนต้องอพยพหนีน้ำท่วมที่มิดหลังคาบ้านบางหลังต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าปลูกสร้างชั้นเดียวไม่มีที่อยู่อาศัยกันเลยสูงกว่า1 เมตร 80 เซนติเมตรต้องไปนอนนะคะบนถนนเลียบคลองชลประทานซึ่งมีประมาณ10 ครัวเรือน ผู้สูงอายุที่ห่วงบ้านก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ออกไปไหนหรอกอยู่บนชั้น2เนี่ยแหละก็ใช้เรือในการเข้าออกแทนชาวบ้านคาดว่าคงต้องใช้เวลาอีกกว่า1 เดือนน้ำจึงจะลดลงนะคะช่วงนี้ต้องอยู่ในจุดที่อพยพไปก่อนโดยทางจังหวัดมหาสารคามถูกน้ำท่วมไปแล้ว4 อำเภอได้แก่อำเภอโกสุมพิสัยกันทรวิชัยอำเภอเมืองมหาสารคามและอำเภอเชียงยืนรวม46 ตำบล557 หมู่บ้าน5 ชุมชนหมู่บ้านมีผู้ได้รับผลกระทบแล้ว 13,000 ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต 9 คนด้วยกัน โดยมีจุดอพยพนะคะ21 แห่งแล้วก็อพยพสัตว์อีก 11 แห่งถนนสายหลักถูกน้ำท่วม 7 สายถนนเชื่อมหมู่บ้าน 39 สายสถานที่ราชการโรงเรียน 20 แห่งวัด 55 แห่งโรงเรียนเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 11 แห่งพืชสวนไร่นาต้องบอกว่าเสียหายไปกว่า 200,000 ไร่เลยนะคะ